สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันนันสานะคะ พาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะ ในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในช่วงวันแรงงานนะคะซึ่งเป็นวันหยุดนะคะเพื่อนซีก็มาเก็บบรรยากาศในตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินช่วง ฝั่งอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะไปในโซนอาหารกันนะคะทุกคนก็เดินไปฝั่ง ทิศเหนือกันนะคะ เรามาเริ่มอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะคะอย่างนี้ก็จะเดินออกมาก็จะเป็นมุม ขายของทอดนะคะปลาทูนะคะหลายอย่างเลยฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศโดยรวมนะคะในตลาด นัดวีรวัฒน์โยธิน วันนี้ เรามาเห็นเงาะนะคะเงาะโรงเรียนมาสามกิโลหนึ่งร้อยนะคะมีนะคะมา ก็สวยนะคะสามกิโลหนึ่งร้อยแต่ว่าวันนี้เราเป็นไข้เราเลยไม่กล้ากินนะคะเนี่ย สามกิโลหนึ่งร้อยบาทก็น่ากินนะคะ ของเงาะโรงเรียนนะคะมีเงาะ เงาะไม่ได้คัดแต่เป็นเงาะรวมค่ะ สองกิโลหนึ่งร้อยนะคะ ก็สวยๆมากๆเลยใหม่ๆนะคะน้องมา มีค่อนข้างถูกแล้วก็จะมีเงาะโลละห้าสิบบาทก็มีนะคะ ตรงนี้มีเงาะโรงเรียนห้าสิบนะคะมีที่คัดนะคะแล้วก็ส้มก็จะเป็นกิโลละสามสิบนะคะผลไม้นะ ผลไม้เริ่ม ลงแล้วนะคะทุกคนเริ่มลงแล้วนะคะมันก็จะเป็นขนมครกนะ ขนมครกเฉาอาหารนะคะฝั่งแล้วมาฝั่งอาหารมีไก่แล้วก็เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ เราดูก่อนนะคะทุกคนวันนี้เรามีกับข้าวไว้แล้วนะคะเราก็เลย เราซื้อแต่ผักอย่างเดียว แต่ว่าเราดูน้ำพริกเราดูอาหารก่อนนะคะ ก็มีนะคะน่าทานมากนะคะเพื่อนมี มะเขือตำมะเขือพวงเดี๋ยวจะซุปออกมาให้นะ น่ากินมากเลย น้ำแล้วก็ฝั่งนี้ วุ้นเส้นเออไส้กรอกหมูนะคะ สี่ลูกสิบห้าบาทนะ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนี้นะคะ เราจะไปดูผักนะคะทุกคนเราเห็นผักไว้แล้วแหละ แต่เราจะเอาไหมแค่นั้นเองนะคะ สงสัยต้องเข้าตลาดสดหรือเปล่านะคะ นี่ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ขนมตาลจานละห้าบาทนะคะสังขยานะคะ อันนี้เนี่ยนะคะ
สิบบาทค่ะ
ไม่ใช่เจ๊โออยู่ฝั่งนี้นะคะ อยากกินน้ำยานางแต่คงไม่มีนะคะในตลาดนี้ เพราะไม่เห็นเลยมองไม่เห็นนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลนะทุกคน ต้มยำทะเล มีต้มยำชุดละห้าสิบบาทเองนะ ถูกไหมคะเป็นน้ำข้นน้ำใสนะด้วยมีข้าวสวยด้วยแล้วก็มี ถาดละหนึ่งร้อยนะคะอาหารทะเล ถูกมากเลยนะทุกคนเขาจัดไว้สดๆเลยนะทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งนะคะ อาทิตย์ที่แล้วเราให้ดู อาหารทะเลนะคะ อาทิตย์นี้เราจะถ่ายรวมนะคะ ผลไม้นะคะเริ่มลงแล้วนะคะ เงาะก็จะเป็นสามกิโลร้อยนะคะ นี่เงาะแหวนร่อนสามสิบห้าบาท ลูกใหญ่ๆเลยนะทุกคน กิโลสามสิบห้าบาท ผลไม้เริ่มลงแล้วนะเริ่มลงเลยเป็นครึ่งเลย มังคุดสามสิบห้าสามกิโลร้อยนะคะ ลง ลงแล้วนะคะราคาลดกันแล้วนะคะทุกคน ส้มด้วยนะ ทุกอย่างปรับเหมือนกับปรับลดลงมานะไม่เหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะ ก็ซื้อ แล้วนะเพื่อน
ตอนไหนจ้าดูก่อนได้นะคะ
มีมะม่วงนะคะถุงละยี่สิบบาทเราซื้อไปแล้วแหละ พวงละยี่สิบ ซื้อไปแล้วหนึ่งพวง เอาไปเอาไปอยากเราอยากกินเปรี้ยวๆนะ ซื้อไปแล้วหนึ่งถุงนะเพื่อน ชุดหนึ่ง เออคนเยอะนะคะวันนี้เนาะ ตลาดในวันแรงงานคนเยอะนะทุกคน นี่ คนเยอะด้วยฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เยอะ เราดูก่อนดูก่อน อยู่น้ำไม่ได้เลยเพื่อนผมไปหาน้ำอะไรกินโอเคกุ้ง กุ้งไข่อืม ถาละร้อยถาละห้าสิบนะ เพื่อน ผลไม้หกสิบห้าสิบ สีทองสามสิบห้าสามโลร้อยนะทุกคน ผลไม้ อะเมื่อวันเสาร์ยัง เด็กขึ้นสูงอยู่แต่อันนี้ลงมาแล้วนะลงเกือบเป็นครึ่งเลยนะทุกคน ก็คงจะเข้าหน้าผลไม้เต็มๆแล้วแหละก็เริ่มลง กันหมดแล้วเนาะ จากห้าสิบเจ็ดสิบมาสามสิบห้าเออ เนี่ยลงแบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแหนมหมูนะ หิวน้ำเดี๋ยวไปกินน้ำก่อนนะทุกคนอยากกินน้ำจังเลยอ่ะ กินน้ำก่อนดีกว่า ชักเขียว
พูดอยู่เอ๊ะไอ้เจนไม่โผล่มาทางนี้เลยอ้าว หัวมันมาพอดี หัวฟาดช่วยหลัง
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เอานมเย็นให้หน่อย
อะไรนะ
นมเย็น
นมเย็นเนาะสักครู่ครับเดี๋ยวจัดให้
ค่ะ แก้วหนึ่ง
ต้องชงเลยสักครู่เดียว ชงไว้ไม่ได้เลยของทุกวันนี้
จ้ะ
มัน ร้อนเสียไว
เดี๋ยวดื่มนมดื่ม ชานมเย็นก่อน
ใช่ไหม
นมเย็นก่อนนะคะ หิวน้ำ เพื่อนๆเดี๋ยวเบรกนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยไปต่อนะคะ ถ้าเรารู้สึกเหมือนจะเพลียๆเราต้องทานนมเย็นนะคะเพื่อนมันจะช่วยเราได้นะคะ
ใช่ใช่
ในการ กระตุ้นนะคะเพื่อน ก็พักทานนมเย็น เดี๋ยวเราค่อยไปต่อนะคะทุกคน เค เอฟ ซี นี่ค่ะนมเย็นยี่สิบบาทค่ะคน นะคะเดี๋ยวเราทานนมเย็นเราก็คงไปต่อได้นะคะ
รู้นะครับ
อันนี้คือบรรยากาศตลาดนะคะก็จะเดินนะคะคนเดินเยอะนะคะทุกคน ยังไม่มืดเนาะ คนเริ่มเดินเยอะนะคะวันนี้วันหยุดก็คงจะพาลูกๆมา ซื้อจับจ่ายใช้สอย น้ำแก้วละยี่สิบเองนะทุกคน ของพี่ทำข้นมากเลย อืมนมเย็น ทานนมเย็นก่อน ค่อยไปต่อนะนี่ดูบรรยากาศด้วย
ไปลูก
อะไรเราดูผักนะทุกคน
เราไม่มีใคร
ดู แพง มันก็เดินนี่ก็เป็นอาหารนะคะมีอาหารสำเร็จมากมายนะคะทุกคนแล้วก็ ให้จำหน่าย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะคะทุกคน อืม มี รถค่ะ
ฟ้าไม่ได้กระบอกอะไร
ฝั่งนี้คนเดินเยอะนะ
จอหน่อย
คนเยอะมากเลยเนาะตรงนี้ สี่ยิ่งกินน้ำแดงยิ่งเหนื่อยเลยเออ ไม่รอดแล้วล่ะ <laughs> ตลาดโรงแรงงานคนเยอะมากเลยนะคะ เราไปดูผักนะทุกคน นี่มันเยอะจริงๆเลยนะคะ กะหล่ำดอกแพงมากนะ ค่ะเดี๋ยวเราดูผักก่อนนะคะ เป็น เยอะของขึ้น แม่กำเท่าไหร่คะ ซื้อผักก่อนนะคะทุกคน กำละสิบ
เอา มันต้องใช้คนนะ
เราซื้อผักกวางตุ้งแค่สองกำนะเพื่อน พอไหมนี่ เอาอีกกำหนึ่งไหม นะคะ แล้วต้นหอมผักชีเพื่อน ยี่สิบบาทเพราะว่ามีหมูเลยแล้วไม่ใช่ไหม เราได้ผักแล้วนะคะทุกคนก็ไปทำกับข้าวเย็นนะคะ ผัก ใส่ต้นหอมเอาดีกว่าหมูนะ หมูนะคะ ของมาแพงนะด้วยเจือน แต่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเราก็เข้าตลาดวีรวัฒน์โยธินนะคะก็มา เดินซื้อผักด้วยนะคะทุกคนก็ได้ผัก กวางตุ้งกำละสิบบาท กำใหญ่ๆเป็นกวางตุ้งบ้านเราเนาะ ก็เอาไปทำกับข้าวเย็นนี้นะคะ วันนี้ช่อง ตะวันหันษาก็พาทุกคนทุกท่านมาเดินเที่ยวในตลาดวีรวัฒน์โยธินเราก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนทุกท่านก็คงจะ ถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ พลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่อง ตะวันหันษาของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราได้ มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับที่นี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ